สวัสดีนักเรียนมัธยมศึกษาปีที่สองนะครับ วันนี้เราเรียนวิชาสังคมหน่วยการเรียนรู้ที่สอง ต่อเลยนะครับ เนื้อหานะครับ เดี๋ยว ให้นักเรียนเตรียมสมุดจดไว้ด้วยนะครับ เพื่อจดบันทึกเนื้อหาลงไปด้วยนะครับ สำหรับนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่สองนะครับ หลังจากที่เราเรียนรู้หน่วยหน่วยที่หนึ่งไปแล้วนะครับ ต่อไปขึ้นหน่วยที่สองนะครับ หน่วยการเรียนรู้ที่สองนะครับ เรื่องของทวีปยุโรปนะครับ ทวีปยุโรปเป็นอย่างไรนะครับ อยู่ตรงไหนของโลกนะครับ มีส่วนประกอบพื้นที่เท่าไหร่ มีประชากรเท่าไหร่นะครับ พื้นที่เป็นอย่างไร สภาพอากาศเป็นอย่างไร เดี๋ยวเราจะได้เรียนรู้กันในคลิปนี้นะครับ เราดูทวีปยุโรปนะครับ ที่ตั้งนะครับ ลักษณะภูมิลักษณะภูมิประเทศนะครับ ขออภัยนะครับ พืชพันธุ์ธรรมชาตินะครับ ลักษณะ ลักษณะประชากรอย่างที่พูดไปเบื้องต้นนะครับ มีอะไรบ้างนะครับ สิ่งที่เราอยากจะรู้นะครับ ที่ตั้งอาณาเขตนะครับ เรามาดูนะครับ อันนี้คือเทือกเขาเอลนะครับ เทือกเขาคอเคซัสนะครับ เทือกเขาอูรัสนะครับ แล้วมาดูนะครับว่าทิศเหนือเป็นอย่างไรนะครับ พื้นที่นี้ก็คือนะครับยุโรปนะครับ ยุโรปนะครับ ดูคร่าวๆในแผนที่ก่อนนะครับ แล้วมันส่วนประกอบของทวีปยุโรปก็มีประเทศอะไรบ้างนะครับ มาดูไอร์แลนด์ สวีเดน นอร์เวย์ ฟินแลนด์นะครับ เดนมาร์ก สกอตแลนด์นะครับ ไอร์แลนด์เหนือนะครับ อังกฤษนะครับ ประมาณนี้นะครับ ทะเลที่ติดก็มีอะไรบ้าง มหาสมุทรแอตแลนติกอยู่ฝั่งนี้นะครับ มหาสมุทรอาร์กติก บริเวณนี้นะครับ ส่วนที่เห็นฝั่งนี้ก็คือทะเลดำนะครับ ดูจากแผนที่นะครับ ทะเลดำจะติดกับทะเลแคริบเบียนนะครับ แล้วก็ลงมาก็เป็นทะเล เมดิเตอร์เรเนียนนะครับ ฝั่งนี้นะครับ อ่าวบิสเคนะครับ อ่านี่คือทะเลเหนือนะครับ ประมาณนี้นะครับ ยุโรปนะครับ มีประชากรทั้งหมด หนึ่งร้อยสี่ ล้านคนนะครับ อ่าเกาะก็เป็นเกาะอังกฤษที่เป็นเกาะที่ใหญ่ที่สุดในยุโรปเหนือนะครับ หวังว่าหากนักเรียนอยากไปเที่ยวในยุโรปจะเลือกไปประเทศใด เพราะสาเหตุอะไรนะครับ ลองคิดไว้ในใจนะครับ เรามาดูต่อไปนะครับ เนเธอร์แลนด์ เยอรมัน เบลเยียมนะครับ ฝรั่งเศสนะครับ ออสเตรเลียนะครับ เขาเรียกว่ายุโรปตะวันตกนะครับ มีประชากรทั้งสิ้น หนึ่งร้อยเก้าสิบห้า ล้านคนนะครับ ตารางกิโลเมตรนี่ก็เขียนลงไปนะครับ เทือกเขาเอลมี เทือกเขาเอลเป็นเทือกเขาที่ใหญ่ที่สุดของทวีปยุโรปนะครับ อยู่ตรงไหนเอ่ยนะครับ มองเห็นหรือเปล่าครับ เทือกเขาเอลนะครับ อยู่ฝั่งไหนเอ่ยนะครับ นะครับ ให้ดูดีๆนะครับ ดูดีๆนะครับ ในทะเลต่างๆทิศเหนือทิศใต้นะครับ ติดอะไรอะไรอย่างนี้นะครับ ก็พยายามดูในแผนที่หรือแคปหน้าจอไปได้นะครับ ต่อไป ยุโรปตะวันออกจำนวนประชากร สองร้อยเก้าสิบสาม ล้านคน รัสเซียเป็นประเทศที่มีขนาดใหญ่ที่สุด นี่นะครับ รัสเซีย กรุง เมืองหลวงก็มอสโกนะครับ นี่นะครับ โปแลนด์ ยูเครน มอนโควา สโลวาเกียนะครับ บัลแกเรียนะครับ ต่อไปยุโรปใต้ก็จำนวนประชากร หนึ่งร้อยห้าสิบสาม ล้านคนนะครับ นครรัฐวาติกันเป็นประเทศที่เล็กที่สุด นครรัฐวาติกันนะครับ เป็นประเทศที่เล็กที่สุดนะครับ อันนี้คือยุโรปใต้นะครับ ฝั่งนี้นะครับ นี่คือทวีปยุโรปทั้งหมดนะครับ ต่อไปลักษณะภูมิประเทศของทวีปยุโรปเป็นอย่างไรนะครับ จากที่เห็นเป็นสีเขียวนี่น่าจะมีต้นไม้เยอะนะครับ แล้วก็เป็นภูมิอากาศที่ น่าท่องเที่ยวนะครับ เรามาดูว่าเป็นอย่างไรนะครับ สัญลักษณ์ตรงนี้คือสัญลักษณ์ทางน้ำแหล่งน้ำนะครับ อันนี้คือความสูงนะครับ นะครับ จากศูนย์ไปถึงสาม สามพันนะครับ เรามาดูนี่ที่ราบชายฝั่งนะครับ นี่ที่ราบชายฝั่งทะเลนับจากที่ราบแถบอ่าวบิสเค ในฝรั่งเศสขึ้นไปทางเหนือ ทะเลบอสติกเกิดจากคลื่นกระแสน้ำพัดพาตะกอนมาทับถมบริเวณชายฝั่งนะครับ สืบค้นสถานที่ทวีปยุโรปหนึ่ง นะครับ อันนี้ต่อไป มาดูต่อไป ที่ราบนะครับ ที่ราบตะกอนน้ำพัดมาก็คือเป็นการทับถมของตะกอนแม่น้ำตรงนี้นะครับ เช่นที่ราบแม่น้ำแม่น้ำโบนะครับ แม่น้ำโปนะครับ ที่ราบแม่น้ำบรัวแม่น้ำเชนนะครับ แม่น้ำไร ต่างๆเหล่านี้นะครับ ต่อไป หินฐานทวีปบอสติกนะครับมาดูภูเขาชายฝั่ง แอตแลนติกนะครับแอตแลนติกขั้วโลกก็คือหนาวนั่นเองนะครับ พูดง่ายๆที่ดูตามสารคดีนะครับ ก็บริเวณคาบสมุทรสแกนดิเนเวียนะครับหมู่เกาะหมู่เกาะบริติ บริติไอซ์นะครับ และมีร่องลึกเรียกเรียกว่าฟอยอร์ดนะครับ ฟรีออหรือฟอร์ดฟอร์ดนะครับขออภัย ต่อไปนะครับ หินฐานทวีปบอลติกที่ราบหินฐานทวีปบอลติกประเทศสวีเดนฟินแลนด์ด้านทิศตะวันตกเฉียงเหนือของรัสเซียมีทะเลสาบขนาดเล็ก นะครับ โดยทั่วไปฟินแลนด์ได้ชื่อว่าเป็นดินแดนอะไรเอ่ยนะครับดินแดนหมื่นทะเลสาบนะครับ ก็หมายความว่ามีทะเลสาบมากมายนั่นเองนะครับ ต่อไปมาดูตรงเช็คอินตรงนี้นะครับนี่ แอ่งทะเลสาบแคริบเบียนนะครับแอ่งทะเลสาบแคริบเบียนอยู่ในดินแดนของประเทศรัสเซียนะครับปากแม่น้ำอะไรเอ่ยวอลกานะครับเป็นที่ราบ ดินดอนสามเหลี่ยมปากแม่น้ำนะครับ ออยู่ต่ำกว่าระดับ น้ำทะเลปานกลาง ยี่สิบแปด เมตรเนื่องจากเป็นปริมาณน้ำในทะเลแคริบเบียนน้อยลงจึงทำให้พื้นที่ราบแอ่งทะเลแคริบเบียนเพิ่มขึ้น นะครับนี่คือทะเลแคริบเบียนนะครับบริเวณตรงนี้นะครับให้เรียนดูแค่ ดูในแผนที่และดูตามไปด้วยนะครับว่าตำแหน่งอยู่ตรงไหนนะครับจะได้เข้าใจนะครับ ต่อไปที่ราบสูงตอนกลางของฝรั่งเศสนะครับมา มาชีฟซองตาลานนะครับ นะครับเป็นที่ราบโบฮีเมียใน สหรัฐเช็กนะครับที่ราบสูง เมเซตาในสเปนนะครับ นะครับ เทือกเขาต่างๆนะครับตำแหน่งต่างๆตอนนี้ให้เราดูตำแหน่งของเทือกเขานะเทือกเขา L นะครับอย่างที่บอกไปเมื่อกี้เทือกเขา X อยู่ตรงไหนนะครับบริเวณนี้นะครับ นะครับ เขาบอกว่าเทือกเขาเหล่านี้ยังมีการเคลื่อนตัวของแผ่นเปลือกโลกนะครับ ความเนื่องจากมีการเคลื่อนตัวของแผ่นเปลือกโลกก็จะมีการเกิดแผ่นดินไหวเกิดขึ้นนะครับเรื่อยๆนะครับ ต่อไปหมู่เกาะต่างๆหมู่เกาะไอร์แลนด์ของประเทศไอร์แลนด์นะครับหมู่เกาะในทะเล เมดิเตอร์เรเนียนนะครับ หมู่เกาะในบริเวณทะเลเหนือนะครับและก็อ่าวต่างๆนะครับอ่าวฟินแลนด์ทะเลบอลติกนะครับบริเวณนี้นะครับ นะครับสำหรับตอนที่หนึ่งนะครับในหน่วยการเรียนรู้ที่สองนี้นะครับขอฝากไว้เท่านี้เดี๋ยวเราจะไปต่อในคลิปที่สองนะครับสวัสดีครับ